ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมช่างแบงค์ First Cut นะครับผมช่างแบงค์ First Cut barbershop นะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมก็กลับมาแล้วนะผมมี FC หรือว่าแฟนคลับผมเนี่ยไปตามในเพจเลยนะครับผมว่าให้มาทำคลิปได้แล้วอะไรอย่างนี้หายไปนานแล้วผมก็หายไปนานจริงๆนะ6 เดือนเลยนะครับผมที่ไม่ได้อัพคลิปลงเลย วันนี้ก็กลับมาแล้วผมกับทรง อันเดอร์คัทรองทรงนะครับผมแล้วก็เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็คือแกะลายนั่นเองนะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้เราตัดผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็จะ มาออกแบบ สร้างโครงสร้างของลายก่อนนะครับผม เราต้องคำนวณดีๆอันนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ล้วนๆนะครับผมหรือว่าความชำนาญนี่แหละ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาเป็นเลยนะผมก็ต้องผ่านมาหลายหัวเหมือนกันนะครับผม การ แกะลายบนหัวคนเนี่ยหรือว่าแกะลายผมเนี่ยไม่เหมือนกับการวาดรูปนะผมคล้ายๆกันนะครับผมแต่ ถ้าจะใช้ดินสอวาดรูปมันจะง่ายกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาแบตเตอเลี่ยนมาแกะผมให้มันเป็นเส้นเนี่ยมันจะยากกว่าการใช้ดินสอนะครับ อันดับแรกนะผมก็ ขึ้นทรงร่างโครงสร้างโครงไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า เราไม่ต้องไปละเอียดอะไรมากมายนะผมแต่ให้มันเป็นรูปเป็นร่างไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวที่เหลือตอนสุดท้ายแล้วเราค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับ ตอนที่ อันนี้ที่ทำอยู่เนี่ยก็คือผมร่างทรงไว้เห็นไหมครับมันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ไม่ต้องไปแบบว่าพยายามทำให้มันคมมากกว่านี้อะไรเงี้ยจริงๆมันคมได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอามีดโกนลงทีหลังมันจะคมมากกว่าเดิมนะครับ ก็ ร่างทรงไว้ประมาณนี้ก่อน นี่นะครับผม เราจะเอารูปอะไร แบบไหนอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ พยายามออกแบบให้พอดีนะครับผมอันนี้ของผมเนี่ยเกือบจะไม่พอดีเพราะว่าหัวลูกค้าเนี่ยเป็นลักษณะที่ หัวเล็กนะครับผมถ้าเอาขึ้นสูงไปกว่านั้นมันก็จะไปกินผมด้านบนก็จะไม่สวยนะครับผม แล้ว ส่วนท้ายทอยเนี่ยก็มีแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยมีจำกัดเกือบไม่ได้ครับผมแต่ว่าพอดีอยู่นะครับผมสำหรับรูปนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมหลังจากร่างทรงเสร็จแล้วนะครับผมขึ้นโครงสร้างเสร็จแล้วเราก็ฉีดน้ำนะครับผม แล้วก็ใช้ใบมีดโกน ตามรอยที่เราขึ้นโครงไว้เลยนะครับผมโครงสร้างที่เราสร้างไว้นะครับผมหรือว่าใครจะใช้เจลใช้อะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าใช้น้ำเนี่ยมันจะแทรกซึมได้ดีกว่านะครับผมจากที่ผมใช้มาแต่ว่ามันจะแห้งเร็วนะครับผมพอแห้งเราก็ฉีดมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับใช้มุมมีดโกนนะครับผมไม่ใช่ลงเต็มใบนะครับผมใช้มุมจิกเบาๆจิกเบาๆอันนี้ก็ต้องใช้ ความชำนาญหรือว่าไปฝึกฝนมานะครับผมเดี๋ยวก็จะทำเป็นเองทำหลายๆลายขึ้นมา เราไปฝึกฝนหลายๆลายนะครับผมหลายๆแบบ นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะใช้มีดโกนคล่องนะครับ เราก็จะใช้นะครับผมใบมีดนะผม กันขอบนะผมตามที่เรา mark จุดไว้ตามที่เราขึ้นโครงสร้างไว้นะครับผมทำเส้นเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งทำเส้นใหญ่นะครับผมเดี๋ยวถ้ามันใหญ่ไปแล้วเอากลับมาเล็กไม่ได้นะผมแต่ถ้ามันเล็กเนี่ยเราสามารถขยายให้มันใหญ่ได้นะครับผมอันนี้จะขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็ลงให้ครบทุกเส้นตามที่เราร่างโครงสร้างไว้เลยเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ตอนเสร็จด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลวดลายตามที่เราแกะไว้นะผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องช่างแบงค์เฟิร์สคัทด้วยนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ